สวัสดีครับทุกท่านด้วยนะครับ ผมฟิลนะครับจาก Cooler Master Thailand นะวันนี้ก็ยังอยู่กับตัวสินค้าในส่วนของตัวอุปกรณ์ระบายความร้อนนะครับ กับตัวนี้ครับ Kaze M.2 Heatsink สำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับหรือประกอบคอมในช่วงนี้ก็จะรู้ว่าคอมพิวเตอร์ที่เป็นระดับ Mid End จนถึง High End เนี่ยมันจะมี SSD M.2 นะครับใส่ไว้แทนที่พวกฮาร์ดดิสก์ที่เป็นจานหมุนหรือเป็นพวก SATA ต่างๆนะครับซึ่งตัว M.2 เนี่ยถ้าเป็นในยุคก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความเร็วในการส่งข้อมูลที่มากนัก ดังนั้นทรานซิสเตอร์ต่างๆที่มันอยู่ในตัวอุปกรณ์เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้แบบร้อนมาก พอเป็นยุคหลังๆมาเนี่ยความเร็วของ M.2 เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นครับ ตอนนี้มันก็จะอยู่ประมาณ 7,000 8,000 เมก per sec ไปแล้วนะครับผม ซึ่งความร้อนมันสูงมากครับผม มันอาจจะเกิดการ overheat ได้จนตัว M.2 เนี่ย บางทีก็จอฟ้าเนี่ย เพราะว่าเกิดจากการที่ M.2 มันร้อนเกิน ก็มีอยู่เหมือนกัน ให้เห็นเรื่อยๆเนาะ ดังนั้นผู้ผลิตนะครับ M.2 หลายๆเจ้าก็เริ่มที่จะใส่ Heatsink เป็นของโรงงานบ้าง ของแต่งบ้างออกมาขายนะครับ ซึ่ง Cooler Master ของเราก็เราเชี่ยวชาญด้านการระบายความร้อนอยู่แล้ว ดังนั้นเจ้าตัวนี้รับรองว่าเย็นแน่นอนครับผมสำหรับคนที่ใช้ M.2 ที่มีความเร็วสูงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะโม้เลยนะครับเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็น Heat Sink ที่ใช้ Vapor Chamber แท้ 100% นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Vapor Chamber คืออะไร ผมจะอธิบายให้สั้นๆก็คือ มันคือแผ่นทองแดงที่มีของเหลวนำความร้อนอยู่ด้านในครับ วิธีการทำงานคือด้านล่างนำความร้อนจากตัวของอุปกรณ์ต่างๆ มาใส่ไว้ในน้ำ น้ำระเหยขึ้นไปโดนฟินที่ระบายความร้อน เมื่อน้ำเย็นลงเปลี่ยนจากไอกลายเป็นน้ำเหมือนเดิม วนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่คือระบบของ Vapor Chamber อุปกรณ์ที่ใช้ Vapor Chamber ที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือนี่เลยครับ โทรศัพท์มือถือด้านในนะครับมันจะมี Heat Sink อยู่ที่เป็น Heat Pipe ทองแดงครับผมตัวนั้นนะครับก็คือ Vapor Chamber หรือในโน้ตบุ๊กก็เหมือนกันที่มันเป็นแผ่นทองแดงนะครับผมอันนั้นก็เป็นตัว Vapor Chamber เหมือนกันนะครับซึ่ง ตัวนี้เป็น Vapor Chamber ที่เล็กกว่าเจ้าตัวพวกนั้นมาก ดังนั้น Cooler Master ของเราการันตีเลยว่าเราทำตัว Vapor Chamber ได้ดีเล็กมากๆนะครับเมื่อเทียบกับคนอื่น เจ้าตัวนี้เป็น Heat Sink ของ M.2 แบบที่ไม่มีพัดลมด้วย แต่มีระบบ Thermodynamic นะครับที่สามารถสร้างกระแสลมหมุนจากการระบายความร้อนภายในของตัว Heat Sink ได้ ซึ่งเคยทำมาแล้วกับตัว SSD External นะครับอย่างตัว Oracle นะครับซึ่งใช้เทคโนโลยีเดียวกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในส่วนของมุมที่ใช้ในการถ่ายการ unboxing นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว Kaze นะครับ Heatsink M.2 SSD นะครับ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวสินค้า มีชื่อ มี Category ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ Dual Vapor Chambers นะครับ เรื่อง Offset แล้วก็เรื่องของ Fin Aluminum นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของขนาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว SSD ที่ใช้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น SSD ขนาด 2280 นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ได้นะครับ นอกจากตัว PC แล้วก็จะมี PS5 นะครับ แต่ PS5 เนี่ยจะเป็นการบังคับว่าต้องถอดตัว cover พลาสติกออกนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็ดึงออกมา ต้องใช้เล็บจิกกันนิดนึงนะครับผม โอเค ดึงออกมาได้ละ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัว heatsink อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ มีไขควงกับน็อต ด้านบนจะเป็นคู่มือนะครับผมคู่มือก็จะมีในส่วนของตัววิธีการนะครับ ตั้งแต่ลอกซีลเรื่องการใส่ SSD การล็อกให้เข้าที่นะครับ แล้วก็จบที่ของแถมนะครับ แล้วก็มีตัว manual ที่เป็นตัว QR code ให้อีกชุดหนึ่งด้วยนะครับผม ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของตัว Heatsink นะครับ Heatsink Vapor Chamber เนี่ยเราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาครับผมเพื่อเอาของออกมาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวกล่องของอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมีเป็นในส่วนของตัวไขควงกับตัวน็อตนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็นี่ครับเรามาดูตัว SSD กันดีกว่าเนาะ SSD เนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับเป็นตัว cover เนาะ1ชั้น แล้วก็ ส่วนของตัว SSD อยู่ข้างใน นี่ก็จะเป็นตัว Kaze นะครับที่อยู่ในกล่องนะ ก็ รายละเอียดต่างๆ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ ตัว อุปกรณ์เนี่ยจะมีทั้งหมด3ชั้นนะ ชั้นแรกก็คือตัวนี้ครับ ตัวพลาสติก cover ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ก็จะเท่กว่า เพราะมันมีโลโก้ Cooler Master นะครับผม แล้วก็ชื่อ Vapor Chamber ติดอยู่ตรงนี้นะครับผม ต่อมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ก็ตัวฟินอลูมิเนียมที่ผมบอกเมื่อกี้นะว่ามันมีความสามารถนะครับในการที่จะสร้าง ลมหมุนภายในตัวมันเองเพื่อไล่อากาศร้อนออกไปได้นะครับ เช่นสมมติมันเริ่มร้อนจากตรงนี้ มันก็จะไล่อากาศจากตรงนี้ไปทางนี้ หรือจะไล่จากนี้นี้ก็แล้วแต่ว่าตรงไหนร้อนก่อนร้อนหลังนะครับ แล้วก็เราสามารถแยกออกมาได้อีกชั้นหนึ่งวิธีการหนึ่ง นะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่ ค่อยๆดึงออก แยกออกมาครับ มันก็จะมีอยู่อีก2ชิ้น ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นด้านบนนะครับ ที่เอาไว้ระบายความร้อนนะครับ แปะเข้ากับเม็ดแรมของตัว SSD นะครับ เม็ดชิปที่ใช้ในการประมวลผลและมีความร้อนก็จะเป็นฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนถาดรองด้านล่างนะครับ แต่ถาดรองด้านล่างก็ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นเหล็กธรรมดาธรรมดานะครับ ก็แถมตัวซิลิโคนให้นะครับ เป็นตัว thermal pad โดยความหนาของตัวซิลิโคนที่ให้มาทั้งสองฝั่งนะครับ จะอยู่ที่ 0.5 มิลลิเมตรทั้งคู่นะครับ ผมก็เรียกได้ว่าระบายความร้อนได้ดีเลย เดี๋ยวขอลอกให้ดูหน่อย จะเป็นสีเหลืองนะครับสำหรับตัวซิลิโคนที่ให้มานะครับ ลองดูได้ จับดีนะครับ เราสามารถใส่กับตัว SSD ได้เลยนะครับผมเวลาใส่ก็ ใส่ประมาณนี้ นะครับผม แล้วมันก็จะมีรูนะครับดูตรงนี้นะถ้าเกิดใส่ SSD แล้วมันก็จะไม่ได้แนบชิดกันอย่างนี้หรอกมันก็จะยกขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ใส่รูตรงนี้เพื่อ ล็อกน็อตได้เลย ส่วนวิธีการติดตั้งในเมนบอร์ดจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผมเตรียมเมนบอร์ดไว้แล้วไปดูกัน โอเคครับตอนนี้เรามี Kaze นะครับแล้วก็มี SSD นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้ง SSD ลงใน Kaze กันนะครับผมโอเคเริ่มจากการที่เราถอด cover ด้านบนออกก่อนนะครับแล้วก็ดึงในส่วนของตัว heatsink ออกมานะครับผม จะเห็นว่ามันจะมีซีลทั้ง2ตัวเลยนะครับทั้งตัวด้านซ้ายที่เป็นตัวกรอบล่างแล้วก็ตัวด้านขวาที่เป็นตัว heatsink นะครับเราก็ทำการลอกซีลออกมาครับ ต้องลอกนะครับถ้าไม่ลอกนี้มันไม่ระบายความร้อนให้นะครับผมตัว heatsink นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการเอา heatsink นะครับใส่โดยดูด้านล่างนี้ด้วยนะครับให้มันตรงกันนะครับจะเป็นเว้าๆโค้งๆอยู่นะสำหรับใส่น็อตนะครับก็ดูให้มันตรงกันเสร็จแล้วเราก็เอาใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วเราก็เอาด้านบนนะครับที่มีด้านเว้าเหมือนกันนะครับนี่ที่มีด้านเว้าเหมือนกันเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็ประกบ ดูรูน็อตนะครับ ดูรูน็อตให้ตรงกันนะครับ ถ้าตรงกันแล้วก็ มันจะออกมาเป็นรูปตั้งหน้าตาประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่น็อตเข้าไปนะครับทั้ง4รูเลย พอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับก็ นี่ ตรงนี้ก็จะยึดยกขึ้นมาแบบพอดีพอดีเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับ SSD ที่ซื้อมาแบบไม่มี heatsink นะแล้วพอเราเอามาใส่ตัว cover นะครับตรงนี้ แม่ หล่อ หล่อเท่ หล่อเหลือหล่อหลายหล่อไม่เกรงใจใครนะครับผม จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการติดตั้งตัว SSD เข้าไปในตัว Kaze เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการติดตั้งตัวทั้งหมดเนี่ยลงไว้ในเมนบอร์ดนะครับผมโดยเมนบอร์ดที่เราใช้วันนี้จะเป็นเมนบอร์ดที่มีช่องนะครับ M.2 ขนาด 2280 พอดีนะครับโอเค โดยเริ่มจากการที่นะครับเราจะทำการถอด cover ออกก่อนนะครับเพื่อที่ง่ายต่อการใช้งานนะครับแล้วเราก็จะทำการเสียบตัว M.2 นะครับเข้าไปในช่องของ M.2 นะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะพอดีนะครับพอดีแล้วเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเราก็แค่ทำการเอาตัวน็อตนะครับ M.2 เนี่ยใส่ลงไปนะครับแล้วก็ขันให้แน่น นะครับ ถ้าเป็น PlayStation 5 เนี่ยก็เสร็จแล้วครับ คือใช้แค่นี้พอ แต่ถ้าเกิดเราจะปิดฝา cover เนี่ย ก็แนะนำว่าเฉพาะบน PC เท่านั้นนะครับ เพราะว่า PlayStation 5 เนี่ยมันก็จะมีช่องของเขาที่มันจะไม่พอดีกันนะครับ เรียบร้อย วันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเบื้องต้น Unboxing และติดตั้งนะครับตัวของ Kaze M.2 Heatsink นะครับ ก็ด้วยเทคโนโลยี Vapor Chamber ตัวนี้ระบายความร้อนดีแน่นอนนะครับ ใครที่มีปัญหาการเหมือนกับ Heat เขาเรียกไง SSD นะครับเริ่มรวนนะครับเริ่มรู้สึกว่าอาการเนี่ยมันมาจากความร้อนแน่นอนเนี่ยตัวนี้ช่วยได้นะครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งาน SSD ของท่านออกไปด้วย เพราะว่า SSD เนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างเปราะบางบอบบางนะครับ ก็การมีตัว Heatsink มาช่วยระบายความร้อนออกไปเนี่ยก็จะทำให้ SSD ของท่านเนี่ยทำงานได้เสถียรขึ้น และอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย และก็ถ้าใครสนใจตัว Kaze หรืออุปกรณ์อื่นๆของทาง Cooler Master ก็สามารถดูได้ทั้งทางช่องทางออนไลน์ และดูได้ทาง ร้านค้าอุปกรณ์ไอทีชั้นนำทั่วไปนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน คิดจะประกอบคอมอย่าลืมคิดถึง Cooler Master นะครับ สวัสดีครับ